ดูดวงตัวเองเดือนมิถุนายน 2568 นะฮะลัคนาพิจิกมีผล 70% ราศีพิจิกมีผล 30% นะ ดาวมฤตยูเลงลักษณ์นะ จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งคู่ครอง คู่ค้า คู่สัญญา มีการพลิกผันอยู่ตลอดเวลานะ ดาวมฤตยูเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าใครไม่มีเนี่ยจะทำให้มี แต่ถ้าใครมีอยู่ก็ระมัดระวังนะฮะ การตัดสินใจให้ดีมันก็จะพลิกผันทำให้ไม่มีได้ แต่ไม่เป็นไรเราตัดผ่านเรื่องมฤตยูไปนะฮะ ตอนนี้เนี่ยดาวตกภพมรณะหลายดวงนะ อาจจะได้มรดกนะ มรดกจากผู้ใหญ่ มรดกจาก การงานอะไรเงี้ย จากคนที่ จากไปหรือจากคนที่เขาไปทำอย่างอื่นแล้วเขาก็ให้มรดกเรานะฮะ มรดกจากการทำงาน มรดกจากการเราจะได้เงินจะได้ทรัพย์นะฮะ จากคนที่ทิ้งอะไรไว้ให้เรานะ15เนี่ยมันเป็นคู่มิตรใหญ่แต่มันอยู่ในภพมรณะ เพราะฉะนั้น15เนี่ย1มาจากพันธุครอบครัวญาติพี่น้องบ้านรถก็ได้ อาจจะได้ทรัพย์สมบัติ5ก็คือมาจากการเงินพฤหัสมาจากการเงินแล้วปุตตะบุตรหลานบริวารอาจจะได้สิ่งเล็กๆน้อยๆสิ่งตกทอดนะฮะ ก็ระมัดระวังสัตว์เลี้ยงนะระมัดระวังผู้ใหญ่ไม่สบายนะฮะ ต่อไปเนี่ยภพสุภะนะดาวเกตจะให้โชคเกี่ยวกับทางไกลนะการไปมูการไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางไกลหรือกระตุ้นความสำเร็จของเราเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ความสำเร็จแล้วก็มีเกณฑ์ที่ดาวการโชคลาภเราเนี่ยจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่มาจากทางไกลนะการเดินทางเนี่ยจะดีมากๆถ้าสมมติว่าใครดวงไม่ดีให้แนะนำให้เดินทางเลยนะจ๊ะ มีดาวอังคารอยู่ภพการงานแสดงว่าช่วงนี้เราจะขยันทำมาหากินขยันทำงานมากเลยนะฮะ ดาว3เนี่ยมันเป็นตัวเราใช่ไหมดาวราหูเป็นเกี่ยวกับบ้านรถครอบครัว ราหูเนี่ยมันเป็นความมั่นคงเกี่ยวกับบ้านรถครอบครัวใช่ป่ะชีวิตความรักอะไรเงี้ยมันมั่นคงบ้านรถเนี่ยเรามั่นคงการย้ายการเปลี่ยนในช่วงนี้เปลี่ยนไปแล้วจะมั่นคงเปลี่ยนไปแล้วจะดีนะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถอย่างเงี้ยดีนะฮะประมาณปีครึ่งเนี่ยมีเกณฑ์เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถหรือว่าได้บ้านได้รถใหม่นะฮะแต่ตอนนี้อังคารราหูคูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาระวังไปเป็นมือที่3ของใครหรือถ้าใครเป็นคนโสดเนี่ย ก็ระวังไปเป็นมือที่3ของคนอื่นนะแล้วก็หักห้ามใจให้ดีๆนะอังคารราหูคู่ธาตุลมเนี่ยมันจะมาแบบไวๆฉับพลันนะฮะ ข้ามไปที่ ดาวราหูนะอย่างที่บอกนี่คือบ้านรถที่ดินอะไรเงี้ยการซ่อมบ้านซ่อมรถเปลี่ยนแปลงทำให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยการจะได้บ้านใหม่รถใหม่อะไรก็ได้ครอบครัวญาติพี่น้องก็คืออุดมสมบูรณ์มีความสุขดีนะฮะ ก็ระมัดระวังผู้ใหญ่ไม่สบายแค่นั้นเองเพราะว่าดาวพฤหัสมันตกภพมรณะเนาะแต่ถ้าใครไปต่างประเทศเนี่ยก็จะเฮงนะจะได้เงินจากต่างประเทศได้ทรัพย์สมบัติจากผู้ใหญ่ที่เป็นต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาหรือไปต่างประเทศได้เลยใครเรียนอะไรใหม่ๆเรียนเกี่ยวกับแพทย์ เกี่ยวกับ อะไรโบราณอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ ยา หรือว่า หมอแพทย์อะไรเงี้ยก็ดีการรักษาคนการโหราศาสตร์ศาสตร์ลึกลับต่างๆอะไรเงี้ยอะไรที่ยากๆเนี่ยเราจะเข้าใจมากเราจะฉลาดนะฮะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันไม่ได้เป็นตกภพมรณะอย่างเดียวไงมันเป็นประและอุจจาวิราชก็จะขึ้นสู่ตำแหน่งอุดแสดงว่าตุลาพฤศจิกาธันวาเราจะได้เงินเยอะมากๆนะฮะเป็นช่วงที่ ดีเลยอ่ะ จริงๆแนะนำให้คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเดินทางนะฮะ ดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์มันอยู่ภพวินาศใช่ปะเราก็ อยากอยู่เงียบๆคนเดียวอยากมีคู่แล้วไม่อยากเปิดเผยอยากแอบ มันก็หมายถึงรักซ้อนได้นะหมายถึงคู่จะ อยู่ในภพลึกลับนะช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะคู่ก็อย่างที่บอกแหละเพราะว่าทางอังคารราหูครูท่านทักไม่แค่รักเสพสู่คู่ของเขาเราก็ไม่อยากจะเปิดเผยเรื่องคู่ใช่ปะแต่ก็ไม่เป็นไรอดทนอีกนิดเดียวเดี๋ยวเดือนกรกฎาน่ะเราจะได้เปิดเผยแน่นอนเราจะได้มีคู่แบบเปิดเผยคนโสดก็ได้เจอเนื้อคู่คนมีคู่แล้วก็จะเปิดเผยอย่างเชิดหน้าชูตานะฮะ ก็ขอให้เฮงปังๆดังๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็ เพื่อนเนี่ยสหัชชะเนี่ยดาวเสาร์ไปอยู่ภพปุตตะใหม่ๆสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆเนี่ย ก็จะเข้ามาแต่ว่ายิ่งเพื่อนเยอะก็มีปัญหาเยอะเลยก็เป็นเรื่องปกตินะคนเยอะก็เรื่องแยะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ไม่เป็นไร จริงๆสังคมใหม่ๆคบได้เลยแล้วก็ระมัดระวังการทะเลาะระมัดระวังความเร็วความใจร้อนของเราที่จะไปทะเลาะแล้วก็มีสติให้ไม่มากเพราะพฤหัสตกภพมรณะก็อาจจะแปลว่าเราไม่มีสติก็ได้เพราะฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นช่างมันปล่อยวาง อะไรเรื่องของเมื่อวานก็เป็นเรื่องของเมื่อวานเรื่องวันนี้ก็เรื่องวันนี้เรื่องพรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตอะไรที่มันผ่านไปแล้วคือมันผ่านไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้มันแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เดินหน้าต่อไปแค่นั้นเองนะฮะ ถ้าใครมีดวงแบบนี้นะดวงดอกพิกุลนะอันนี้ขาดแค่ตรงลัคนาเนาะจริงๆดอกพิกุลเนี่ยก็จะเป็นดวงที่คนช่วยเหลือและดาวมันโยกเรียงกันไปตลอดทั้งดวงทั้ง ให้ครบวงอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นดวงกีตะเกณฑ์เนี่ยอาจจะร่ำรวยเรื่องคู่นะใครมีดาวอังคารเป็นกีตะเกณฑ์ดาวราหูเป็นกีตะเกณฑ์เนี่ยอาจจะ ครอบครัวบ้านญาติพี่น้องอาจจะได้รับทรัพย์มรดกหรือคู่เนี่ยจะนำพาให้เรารวยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆไว้ดูกันเป็นดวงรายบุคคลไปนะฮะก็เดือนมิถุนายนนี่ เรื่องคู่ก็แอบลึกลับใช่ปะสนับสนุนอยู่เบื้องหลังถ้าเปิดเผยระวังความเสียหายนะจ๊ะแต่กรกฎาดวงคู่โคตรเฮงโคตรปังนะฮะจะรักหวานชื่นนะฮะ ก็เอางี้ใครอยากจะให้ดวงดีหรือมีความสุขใครไปต่างประเทศได้มีความสุขใครไปต่างประเทศใครไป ย้ายสถานที่ไปอยู่ที่อื่นไกลๆทางไกลอะไรเงี้ยมีคู่ต่างชาติอย่างเงี้ยก็จะเฮงนะฮะ ก็พฤหัสตกภพมรณะการเงินก็ต้องมาจากต่างประเทศปะ การลงทุนก็ควรเป็นพวกเอางี้เป็นพวกบิตคอยพวกอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศไปเลย เพราะว่าการเงินมันจะมาจากต่างประเทศไงใครทำธุรกิจทำงานเกี่ยวกับคนต่างประเทศต่างภาษาอย่างเงี้ยจะเฮงจะปัง และถ้าใครทำงานสีเทางานราหู เป็นดารานักร้องนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยจะโคตรจะเฮงจะปังเลย เพราะฉะนั้นก็ไปให้ถูกดาวไปให้ถูกดวงนะ เดี๋ยวพฤหัสก็เป็นดาวของศีลธรรมก็ควรมีสติให้มากเพราะอาจจะหมายถึงว่าสติเราก็อาจจะไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นก็ปล่อยผ่าน ขอให้เฮงๆปังๆดังๆรวยสุขภาพแข็งแรงประคับประคองชีวิตประคับประคองดวงให้ดี ถ้าทำงานก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าหาเงินจากภพมรณะต่างชาติต่างภาษา จริงๆโหราศาสตร์ก็ได้ หมอแพทย์ มันไม่ได้หมายถึงเราป่วยไงเราเข้มแข็งนะเราขยันทำงานด้วยซ้ำเพราะว่าเราอยู่ภพการงานเนี่ยเราคือดาวอังคารเลข3ถ้าเลขเสริมดวงให้ตัวเองเข้มแข็งเนี่ยก็เลข3แต่ถ้าอยากร่ำอยากรวยอยากมีเงินเยอะๆก็เลข5เลขมงคลนะจ๊ะขอให้เฮงๆปังๆดังๆรวยสุขภาพแข็งแรงจ้าลัคนาราศีพิจิกจ้ามัว